สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้สัญญาณเซตนั้นบวกนะครับ สัญญาณบวกอย่างงดงามนะครับ แล้วก็บวกไป 9.45 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,284.06 จุดนะครับสำหรับเซต ส่วนตลาด MAI นั้นนะครับ อยู่ที่ บวก 0.83 จุดนะครับ อยู่ที่ 233.85 จุดนะครับสำหรับ MAI นะครับ มาดูแนวโน้มของตัวอื่นบ้างทองคำยังคง sideway เขียวนะครับ ก็บวกขึ้นมาแต่ว่าจริงๆแล้วราคาก็ drop ลงมานะครับ แล้วก็น้ำมันก็ยังคงลงต่อนะครับสำหรับในต่างประเทศนะครับ ก็คือมี Brent Spot กับ WTI นะครับ ส่วนค่าเงินนั้นก็ทรงๆตัวนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่าเราไปดูว่า เราจะเก็งกำไรจากการที่นักลงทุนนำเม็ดเงินเช้านี้นะครับ เข้าที่ตัวใดมากที่สุด 5 ตัวอันดับแรกนะครับ โดยนะครับดูที่ Top Money In นะครับ ตัวแรกนั้นนะครับเป็นของ TTB นะครับ แม้ว่า ราคาของตลาดโลกนั้นย่อลงไป แต่ว่า ถ้าเราดูจริงๆแล้วเขารอเก็งกำไรกันอยู่นะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ TTB ย่อลงมานั้นต้องมีการเข้าช้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเช้านี้นะครับเงินเข้า ต้องช่วงเช้าช่วงเปิดตลาดเลยนะครับ 10 โมงเช้าต้นๆนี้นะครับ มีเงินเข้าไป 158.32 million นะครับ โดยบวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ โดยราคามาอยู่ที่ 30.75 บาทนั่นเองนะครับ และถ้าเราจะดูสถิติที่ผ่านมานะครับ 3 เดือนก็ยังคงติดลบอยู่นะครับ โดยลบอยู่ 65% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ เช่นเดิม 6% นะครับ แล้วก็1 วีคล่าสุดก็ลบอยู่ 3% นะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะลบนะครับ แต่ว่าราคาบวกขึ้นไปนะครับ PE อยู่ที่ 12.16 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 7.00% มี EPS ที่ EPS อยู่ที่ 39.99 ไม่ใช่นะครับ มี EPS ที่ 1.57 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ คือมันคือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ ส่วน DPS หรือการปันผลอยู่ที่ 0.90 สตางค์ ไปดูจังหวะกราฟของปตท.นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะให้ rebound กลับขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูและยึดหลักตามหลักการของเรานะครับ หลักการของเราก็คือว่านะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band นะครับ เจอกับ Linear Regression นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ ราคาจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ นี่คือหลักการแต่ดูโดยรวมแล้วนะครับ ราคา น้ำมันโลกกลับไม่ขึ้นนะครับ น้ำมันโลกไม่ขึ้น แล้วก็ เป็นจังหวะแนวโน้มยังคงเป็นจังหวะขาลงของน้ำมันโลกนะครับ เพราะฉะนั้นปตทแน่นอนยังคงจะต้องลงต่อนะครับ และลงแรงต่อไปนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 30.50 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถามว่าจะเก็งกำไรและทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ก็บอกเลยว่ายังไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังเป็นจังหวะขาลง เพราะฉะนั้น เราก็ดูเอาไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ ลักษณะของ การเคลื่อนที่ของแท่งเทียนก็ยังไม่บ่งบอกว่าจะมีการ rebound ครับ โดยดู ตัวอื่น ช่วยนะครับด้วยการดูว่า volume ดันเป็น volume ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับยังเป็น volume ออกแม้ว่า RSI จะ sideway up ขึ้นมานะครับ แต่ยังอยู่ต่ำนะครับ RSI ยังคงอยู่ต่ำนะครับอยู่ที่20 32 นะครับถือว่าต่ำมากแล้วก็ MACD ยังคง sideway down และอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณและอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ เส้นสัญญาณก็คือเส้นสีแดงเล็กๆนะครับอยู่ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นแน่นอนเหมือนกับว่าจะมีโอกาส sideway ขึ้นไปนะครับ แต่นะครับ ราคา ถ้าขึ้นให้ขายทำกำไร คือรักษา กำไรก่อน แต่ถ้าลงก็ต้องรอจังหวะเราค่อยช้อน เพราะนั้นในการลงทุนอย่าใจร้อนนะครับทางลงทุนครับ ด้วยความ สัตย์จริงนะครับว่าการลงทุนนั้นต้องรอดูจังหวะและโอกาสให้มันแม่นก่อนนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 ผ่านมานั้นก็คือ NTC KTB นะ KTC นะครับขออภัยนะครับ คือกรุงไทยการ์ดนั่นเองคือ KTC ครับ KTC วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามาเป็นอันดับ 2 59 นะครับ 59 million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์นะครับ 0.75 สตางค์ โดยมาอยู่ที่ 30.75 สตางค์เท่ากันกับ ใกล้ๆเคียงกับปตทนะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ KTB ก็บวกไป 9% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 0.82% แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาติดลบอยู่ 0.3 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ PE อยู่ที่ 10.23 เท่านะครับ มี yield ที่ 4.40% แล้วก็มี EPS ที่ 1.46 สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 1.32 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปดูกราฟของเขานะครับ กราฟก็บอกว่าราคายังคงเก็งกำไรได้ต่อไป เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับ Bollinger Band บีบเข้ามากันแล้วราคาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้น แสดงว่าราคาจะ sideway ขึ้นไป แล้วก็มีกำไรตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ นี่คือโอกาสที่ทำกำไรนะครับ นั่นคือ KTC แต่ว่านะครับปรากฏว่ามี volume ออกนะครับ เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ 4.775 million นะครับ แต่ว่า RSI นั้นยังคงชี้ขึ้น ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้น โดย RSI นั้นอยู่ที่ 54 นะครับ 54 จุด MACD แม้ว่าจะต่ำกว่าเส้น Signal แต่ยืนอยู่บนเส้น Zero นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสเก็งกำไรได้ต่อไป เพราะนั้นเราดูจากการเคลื่อนที่ของราคานะครับ แม้ว่าจะต่ำกว่าเส้น200วันก็ตามนะครับเพราะนั้นเก็งกำไรและถือทำกำไรทนอดทนทำต่อไปนะครับ นี่คือ KTB นะครับ KTC นะครับ ขออภัยนะครับ KTC นะครับ มาที่ตัวที่ 3 นั่นคือ Advance นะครับ Advance วันนี้บวกขึ้นไป 2 บาท แล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ 54 million นะครับ บวกไป 2 บาท ราคามาอยู่ที่ 299 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 2% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไปอีก 1% นะครับ PE อยู่ที่ 22.30 เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ 3.57% นะครับ มี EPS ที่ 7.52 7.25 สตางค์นะครับ ถือว่าทำมาได้ดี แล้วก็มีการปันผลที่ 6 บาท 89 สตางค์ นี่คือ Advance นะครับ หรือ 3BB ที่มีอยู่ในตัวนะครับ เราก็มีการถ่ายทอดสดของพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ปรากฏว่าแพ้คาบ้านนะครับ หงแดงนะครับ เสียใจกับหงแดงด้วยนะครับ แพ้คาบ้าน แพ้ศึกแดงเดือด แพ้กับแมนยูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จังหวะของราคายังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ วันนี้บวกขึ้นมาแล้วก็เปิดบวกขึ้นมาด้วยนะครับ การเปิดบวกกระโดดขึ้นมานั้นแสดงว่าราคายังคงจะต้องขึ้นต่อนะครับ ราคามีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป จุดสูงสุดของตอนนี้เป้าทำกำไรสูงสุดอยู่ที่ 312 บาทนะครับ โดยตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่ 298 99 บาทนะครับสำหรับ AIS นะครับคงต้องอดทนถือต่อไปนะครับ เพราะว่า Parabolic SAR อยู่ด้านล่างมี 200 วันอยู่ด้านล่างด้วย แค่ว่า volume เข้าเล็กน้อย มี volume เล็กน้อย แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอยู่ที่ 58.42 จุดนะครับ แล้วก็ MACD Sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นยังไง Advance ยังคง Sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่คือการมองแนวทางนะครับ ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาด้วยนะครับ มาที่ตัวที่ 4 นั่นก็คือ GULF นะครับ GULF มาตอนนี้ราคาบวกขึ้นไป 26 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 45.25 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับเขาก็บวกไป 4%นะครับ ส่วน 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1%แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือวันจันทร์ไม่บวกไม่ลบนะครับ PE อยู่ที่ 8.41 เท่านะครับ มี EPS อยู่ที่ 2.28 สตางค์ นอกนั้นยังไม่มีนะครับ จริงๆก็เคยมีการประกาศจ่ายปันผลไปเรียบร้อย แต่ว่าช่วงนี้ยังคงเป็นการควบรวมระหว่าง GULF กับ InTouch อยู่นะครับ นี่คือ GULF ที่มี InTouch นะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปและราคาคาดว่าจะบวกไปดูกราฟกันนะครับ ไปดูกราฟจาก GULF นะครับ จะเห็นว่าราคายังคง sideway up ขึ้นไปครับ แล้วก็ราคายังคงจะต้องพุ่งต่อนะครับ โดยแม้ว่ามี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ มี volume เล็กน้อยเข้ามาเพียง 1.91 million แต่ว่า RSI sideway up ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 54 ครับ แล้วก็ MACD sideway ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น Signal ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ราคายังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไปนะครับ ใกล้สุดจะไปทดสอบเส้น 2 แล้ววันครับที่ราคา 49 บาทให้46 48 บาทจุด39 นะครับ ขออภัยนะครับ จะไปทดสอบเส้น2แล้ววันที่ 48.93 บาทนั่นเองนะครับ โดยปัจจุบันราคาอยู่ที่ 45 บาทจุด50 สตางค์นะครับ เพราะนั้นเก็งกำไรและอดทนทนถือต่อไปนะครับ ยังไงก็ได้กำไรนะครับสำหรับกราฟมาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ SCC นะครับ SCC วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 29.62 million นะครับ แล้วก็ราคาบวกทะลุขึ้นมา 6 บาทนะครับสำหรับ SCC หรือซีเมนต์ปูนซีเมนต์ไทยนั่นเองนะครับ โดยราคาบวกอยู่ที่ 208 บาทนะครับ มาดู 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็บวกไป 8%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1%นะครับ PE อยู่ที่ 12.39 เท่า 94 นะครับ 12.94 เท่านะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ยิวอยู่ที่ 2.49%นะครับ มี EPS ที่ 15.38 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่2บาท50 สตางค์นะครับ นี่คือ SCC นะครับ ไปดูจังหวะของ SCC ก็คือ อย่างที่แอดมินเล่าให้ท่านฟังถึงหลักการนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ BB BB เจอกับ Linear Regression สิ่งที่เขาทำคือราคาจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เก็งกำไรได้ต่อไปแม้ว่ามี parabolic SAR กดทับอยู่ด้านบน แต่ว่า เส้น2และวันอยู่ด้านล่าง เพราะนั้นสนับสนุนในราคา sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคายังคงจะต้องวิ่งขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุด ที่ราคา 290 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 207 บาทนะครับ แนวรับอยู่ที่ 207 บาทนะครับ ส่วนแนวสูงสุดมันอยู่ที่ 290 บาทนะครับ เพราะนั้นช่วงจังหวะนี้คือเก็งกำไรและอดทนถือต่อไปให้ราคาพุ่งไปที่เป้าหมายนะครับ แม้ว่า volume ใน volume ออกนะครับ มี volume เพียง 0.70 million นะครับแล้วแต่ว่า RSI ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้นอยู่ที่ 39.29 million แล้วก็ MACD ก็กำลังวกกลับขึ้นไปกำลังจะยืนเหนือเส้นสัญญาณแล้วก็จะตามขึ้นไปบนเส้น zero เพราะฉะนั้น ยังมีโอกาสนะครับที่จะทำกำไรต่อไปนี่คือ SCC นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักทุนโปรดวางแผนและ เก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ XCC นี่คือ 5 ตัวนะครับที่เรานำมาให้ท่านได้รับทราบในเช้านี้สำหรับการเก็งกำไรจาก Top Money In นะครับหวังว่าทุกคนจะพิจารณาจากการที่ ดูเครื่องมือแล้วก็ดู แนวทางของการเคลื่อนที่ของราคาให้อย่างแม่นฉมังแล้วก็นำไปเก็งกำไรได้อย่างพึงพอใจนะครับ เช้านี้แม้ว่าราคาจะขึ้นไม่เยอะนะครับก็เป็นไปตามจังหวะของ เซ็ตนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นไปตามจังหวะของราคา ของ กราฟทั่วโลกนะครับเพราะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนโปรดพิจารณานะครับ กรุณากดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ